มาย้ำกันให้ชัดเจนนะครับว่าการให้ต่างชาติซื้อบ้านและที่ดินในประเทศไทยโดยไม่มีมาตรการป้องกันคือการขายชาติอย่างชัดเจนเป็นความอัปยศอย่างแท้จริงครับ ดูอย่างประเทศจีน เขาไม่ให้ต่างชาติซื้อที่ดินนะครับให้เช่าได้แค่สี่สิบปีทำธุรกิจห้าสิบปีทำอุตสาหกรรม คอนโดซื้อไม่ได้ครับ สามารถที่จะเซ้งสิทธิ์บนที่ดินเช่าแค่เจ็ดสิบปีแต่ส่วนมากไม่ถึงนะครับ และคนที่จะ ซื้อหรือเช่าแบบนั้นได้เนี่ยต้องอยู่ที่เมืองจีนมาแล้วเกินหนึ่งปีครับ ไม่ใช่ปล่อยให้อีแร้งมาลงกินจิกกินไม่ได้นะครับ ที่ไต้หวันเขาให้ต่างชาติซื้อเหมือนกันครับแต่ซื้อแล้ว ต้องไม่ขายภายในเวลาสามปีแรกเพื่อป้องกันการเก็งกำไรไม่ต้องการให้อีแร้งมาลงจิกกินแล้วก็หนีไปครับ ฮ่องกงสิงคโปร์ก็เก็บภาษีนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาซื้อขาย เพื่อเอาเงินเข้าหลวง บ้านเราไม่มีมาตรการอย่างนี้ใช่ไหมครับนี่แหละครับคือการขายชาติอย่างชัดเจน มาเลเซียเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนกำหนดให้ซื้อ บ้านราคาประมาณ แปดถึงสิบหก ล้านบาท ถ้าต่ำกว่านั้นไม่ให้ซื้อนะครับเพราะเดี๋ยวจะแย่งซื้อจากประชาชน แต่เราไม่มีการกำหนดชัดเจนแบบนี้นี่ครับคือการขายชาติล่าสุดนะครับ มาเลเซียบอกว่าต้องซื้อบ้านราคาตั้งแต่สี่สิบล้านบาทขึ้นไปครับ ไม่ใช่ถูกๆแบบนั้นแล้ว ในกรณีของ ออสเตรเลียเนี่ยครับต่างชาติซื้อได้เฉพาะบ้านมือนะครับมือสองซื้อไม่ได้ ถ้าคนต่างชาติซื้อแล้วจะไปขายต่อกันเองไม่ได้นะครับจับได้โดนปรับเสียเงินประมาณ สามล้านกว่าบาทและจำคุกสามปีครับ นิวซีแลนด์ไม่ต้องพูดถึงเลยครับเขาห้ามต่างชาติซื้อเลยครับเขาไม่ต้องการเงินแบบเพศนี้ไม่กระตุ้นเศรษฐกิจ สหรัฐอเมริกาให้ครับ แต่ต้องเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างปีละประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ บ้านหลังหนึ่งประมาณยี่สิบล้านเสียภาษีปีละ สามแสน เอามาพัฒนาท้องถิ่น แต่ถ้าเราให้ต่างชาติซื้อไม่มีการเก็บภาษีแบบนี้เท่ากับขายชาติชัดเจนครับ เห็นไหมครับทั่วโลกเขามีมาตรการที่รัดกุมแต่เมืองไทยเราไม่คิดมาตรการที่ชัดเจนได้แต่โยนหินถามทางแบบนี้ แล้วลักไก่ออกกฎหมายมาอย่างนี้คือการขายชาติชัดๆถ้ารัฐบาลอยากจะรู้ว่าควรจะทำอย่างไรถึงไม่ขายชาติต้องฟังความรอบข้างไม่ใช่ฟังแต่ คนที่อยู่ในวงการรายใหญ่ๆบางคนเท่านั้นเองหรือพวกนายทุนนายหน้าที่มาขายชาติจากประเทศอื่น พวกนี้สร้างบาปเคราะห์ให้กับประเทศชาติต้องชิบหายแน่นอน ถ้าใครทำธุรกิจแล้วประสบปัญหา อย่าคิดขายชาติดีกว่าครับไปผูกคอตายเลยเพื่อให้แผ่นดินสูงขึ้นนะครับ